มาแกข้าวผัดปูข้าวน้อยหนึ่งกล่องไม่ใส่ไข่เออเลิศ มาแก แล้วทำไมข้าวผัดปูถึงไม่ใส่ไข่ล่ะเออไม่เลิศนะ ได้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 ตามสั่งเลยแล้วกัน ก็ใส่ น้ำมันหมูไป ใส่น้ำมันหมูไป นิดหน่อยพอแล้วก็ ใส่กระเทียมไปก่อนเนาะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมไป แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมแกผัดกระเทียมให้หอมเลยเออผัดกระเทียมให้หอมเนาะ แกไม่ใส่นี่หรอแกไม่ใส่ไข่จริงหรอ ก็ใส่ข้าวไปแล้วกัน ใส่ข้าวไปก่อนเนาะ ข้าวน้อย ผัดข้าวไปก่อน ผัดข้าว พยายามที่ข้าวให้แบบ แตกๆหน่อยเนาะที่ข้าวให้แตกๆหน่อยข้าวเป็นก้อนๆอ่ะเวลานั่นนะมันจะได้เออ น่ากิน อีเจนี่เขาชอบกินข้าวน้อยเนาะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะฉันเลยนะเนี่ยข้าวเนี่ยบอกเลย มันกินแล้วมันเอาไปดมก็ไม่รู้เนาะ เออ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปูลงไปเนาะ วันนี้ฉันจะให้แบบเยอะๆเลยนะ จุกๆบอกเลยเห็นไหมแกเห็นปูไหม เลิศจุกๆเอาไปเลยห้าตัว ไม่เคยให้ใครเยอะขนาดนี้นะนี่เหมือนเป็นลูกค้าประจำเออผัดไปเลยแก ผัดไป เลิศเลิศเออผัดไปเลิศเลิศเนาะ นี่ดูปูตัวใหญ่ๆบอกเลย ไม่เคยให้ใครเยอะขนาดนี้มาก่อน ผัดไป เลิศมาก เสร็จแล้วใส่ซอสมอตอ ใส่ซอสมอตอกระทะต้องไฟแรงหน่อยนะผัดข้าวผัดปูน่ะถ้าไฟไม่แรงมันจะไม่เลิศ เนาะใส่ซอสมอตอไป เออเลิศ บอกเลยเลิศ น่ากินแก เลิศมาก มันจะหอมกลิ่นกระทะมากแก เสร็จแล้วตบท้ายด้วยต้นหอมผักชี ไปแกเสิร์ฟน่ากิน มาแกเสิร์ฟ เออ น่ากินมากเลยอ่ะบอกเลย อ้าว ข้าวน้อย ถึงข้าวจะน้อยแต่ฉันก็เน้นปูให้นะแก เน้นปูให้เออเลิศเห็นปะปูตัวใหญ่ๆบอกเลย เห็นปะเลิศ น่ากิน น่ากินมากเลยเนาะเอาจริงๆเนาะน่ากินมากเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะแกสามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะวันนี้เอาไป เสิร์ฟก่อนเอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อน โรยพริกไทยนิดนึงโรยพริกไทยนิดนึง ได้เลิศ เออ เราเจอกันแก บาย